ในที่สุดเคสของเรา พบกับช่อง longhaimhod วันนี้นะคะเราจะมาลองปากกา 3D กัน ปากกาตัวนี้มันสามารถขึ้นเป็นรูปร่างได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้าง โอ้ย อย่างแรกมีปากกานะคะแล้วก็สายไฟ แท่นวางปากกาสีคู่มือสีมี3สีแต่ว่าแค่เนี้ยมันไม่พอเราก็เลยต้องมีเน่นี่เพิ่มขึ้นมาอีกหลายๆสีเลยเพื่อความสะใจของเรานะคะแล้วอุปกรณ์เพิ่มเติมเนี่ยก็จะมี ที่รองมีกรรไกรไว้คอยตัดอะไรอย่างนี้แล้วก็มีปากกาที่เอาไว้ร่างแบบนะคะส่วนวันนี้เราจะมาทำนี่ค่ะเคสโดยเราเนี่ยจะทำขึ้นมาใหม่เลยเนาะเป็นอีกอันหนึ่งเดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่า เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาทำกันดีกว่าเริ่มจากร่างแบบก่อนนะ ก็จะใช้ปากกา ร่างมันลงไปในนี้เลยตีเป็นรูปเคสของเรานะคะ เอาคร่าวๆพอ จื๊บ แล้วก็ ข้างๆข้างๆด้วย เพื่อนๆลองคอมเมนต์ดูนะว่าวันเนี้ยเราจะรอดไหมนะคะเคสของเรามันต้องได้แหละตอนแรกว่าจะทำแบบ ต่างหูกำไลเงี้ยให้ง่ายแต่มันไม่ท้าทายเราต้องทำอะไรที่ มันลำบากตัวเองมากกว่านั้นฝั่งนี้มันจะมีแบบรูๆด้วยเนาะใช้อันเดิมนั่นแหละ แต่ว่ารูๆก็คือเพิ่มรูลงไปข้างล่างข้างบนนี่ ตีให้เรียบร้อย แล้วก็รู ตรงแหละ จากนั้นเราก็เริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะขั้นแรกเราก็ต้องเสียบสายชาร์จก่อนแล้วก็เสียบมันลงไป อ๋อมันจะมี2รูนะรูหนึ่งไว้เสียบไออันเนี้ยเข้าไป รูหนึ่งไว้ชาร์จ นี่เห็นไหมไฟขึ้นแล้วเป็นสีส้มต้องรอให้เป็นสีเขียว ระหว่างนั้นน่ะ ที่ไปดูรีวิวมานะเขาบอกว่าอันเนี้ยคือปุ่มกดลงคือเอาไส้อะลงมาอันเนี้ยคือเอาไส้อะขึ้นไป ส่วนฝั่งเนี้ยมันจะเป็นเหมือนเร่งความเร็วในการเอาไส้ออกอะไรประมาณนี้เดี๋ยวอุณหภูมิมันจะขึ้นตรงนี้อุณหภูมิมันก็จะวิ่งขึ้นเรื่อยๆ 0.36 37 38 39 อะไรเงี้ยเราก็รอจนมันเป็นไฟสีเขียวเราถึงสามารถเอาสายเข้าไปได้ เรามาเลือกสีกันดีกว่า เอาสีเทาเป็นกรอบเนาะ เขียวยังอ่ะ เขียวยัง <laughs> เราก็จะมา เขาเรียกตกแต่งปลายหน่อยในการตัดทำไมไม่รู้เห็นในคลิปเขาตัด เขียวแล้ว ร้อนนะ จากนั้นเราก็จะเสียบสายลงไป แล้วเราก็ต้องกดเพื่อเอาลงนี่ดูมือดูมือ มันโดนดูดเข้าไปจุ้ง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 ปลายมันออกมาแล้วปลายมันออกมาแล้ว ลองอันเล็กก่อน นี่ เฮ้ยเข้าไปดี ดูก็รู้ รอดแน่ๆ <laughs> ก็ค่อยๆทำตามที่เราได้วาดเอาไว้นะคะ อันนี้คือฝั่งหัวก่อน อุ้ย เราใช้มือเลยเหรอ นี่เราก็ได้แล้วกับข้างบนของเราที่เราจะเอามาประกอบ แล้วเรามาข้างๆกันบ้างนะคะ แบบได้ยินเสียงแบบแป๊ะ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 ด้วยอะตอนเริ่มอะ คือเราปรับเร็วไปปะวะ มันแบบมันเหมือนออกเร็วมากเลย สงสัยเมื่อกี้เราปรับเร็วไป มันก็เลยแบบไม่นิ่งอะกลายเป็นเส้นออกมาแล้วมันก็ยึกยักยึกยักยึกยักไปหมดเลย ดูก็รู้ว่าต้องออกมาสวยงาม ข้างๆเราก็เสร็จไปอีกหนึ่งข้างนี่ เราจะมาเริ่มแค่กรอบอันใหญ่ เพราะเดี๋ยวข้างในอ่ะฝ้ายว่าจะทำเป็นแบบสีต่างๆ ด้วยความลำบากลำบนนี้ไปให้สุดแห้งอ่ะ จับได้นะ แห้งเร็วอยู่ เรามาทำอันใหญ่ก่อน อ๋อ ความจริงเราแบบเรา วาดไปเลยก็ได้นี่หว่า นี่ก็ถือรอยเอาไว้ตลอด แล้วเรามีช่องกล้องเอาไว้เนาะ เราก็ต้อง เว้นช่องกล้อง เรามาแงะอันนี้ก่อน แป๊ะๆเลยได้ยินเปล่า เรามาทำไอ้ตรงตูด อันเนี้ยคืออันบน นี่คืออันบนนี่ โอ้โห ดูก็รู้ <laughs> พอทำสักพักมันก็เริ่มชินนะ เว้นช่องให้ที่ชาร์จ แล้วก็ ทำให้ทึบ ได้แล้วแหละ แกะง่ายขึ้น อันนี้คือส่วนข้างๆ แปะข้างๆนี้ แล้วเราจะมาทำอีกข้างหนึ่งที่ต้องมีรูเว้นไว้นะคะสำหรับ ปิดเปิดเสียง ใช้ได้เยอะนะเนี่ย ยังเหลือตั้งเยอะ แล้วก็มีเว้นไว้สำหรับที่เปิดปิดเสียง เดี๋ยวสีอื่นตามมาตรงด้านเคสนะเพื่อนๆใจเย็นๆอ๋อทำบนกระดาษได้นะเห็นเขารีวิวเขาก็ทำบนกระดาษกันอะไรอย่างเงี้ยครบแล้วเนาะสีเทาเราไม่ใช้แล้วเราก็เอาออกกดอันนี้ออก อันนี้ไม่ได้ดึงนะมันจะแบบค่อยๆไหลออกมาเอง แล้วเราก็จะมาเริ่มลงสีกันนะคะแกะชมพูกัน แกะพร้อมกันหมดเลยดีกว่า และเราก็แกะกันเสร็จแล้วนะคะเรามาลองสีอื่นกันดูเช่นสีฟ้าเสียบลงไป ว้าววายมาแล้วมาแล้วอ๋อเป็นสีเทาเพราะว่าเมื่อกี้เราใส่สีเทาเอาสีเทาออกก่อนฟ้ามาแล้วค่ะไป เสร็จแล้วสีฟ้าเอาออกสีชมพู มันจะได้ยินเสียงแบบป๊อปเป๊ะป๊อปเป๊ะป๊อปเป๊ะสีฟ้าออกมา แล้วก็เอามาทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะทำเป็นลายดอกไม้เราจะได้ไม่ทิ้งของฟรีนะคะ เอาละค่ะเราก็ทำกันครึ่งทางเพราะเดี๋ยวเรารอแห้งเนาะแล้วเราก็จะเอามาประกอบค่ะให้มันเป็นเคสแล้วเราก็จะลองเอาไปใส่มือถือดูว่าเราจะใส่ได้ไหมแล้วมันจะแบบใช้ได้จริงไหมอะระหว่างตอนเชื่อมสีเนาะมันก็จะมีสีที่ผสมกันเราก็เลยเอามาทำเป็นกิฟต์คือตอนที่มันช่วงกำลังแบบเย็นอะเราก็ปั้นมันได้นะทุกคนกดแล้วมันเหมือนอารมณ์แบบดินน้ำมันอะ เต กิฟต์ของเราดูล่อแร่เนาะดูไม่ค่อยแข็งแรงเลยเดี๋ยวมาเพิ่มให้ขาเนี่ยมันไม่แข็งแรงเดี๋ยวมาเพิ่มขาให้เราจะมาลองแกะตัว หน้าเคสกันนะคะ สีแดงอันสุดท้ายเนาะ สีแดงดูยังแห้งไม่ <laughs> ลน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  เอาละค่ะหลังจากที่เราแกะเราก็รอมันแห้งแล้วเนาะเราก็ได้ทั้งเคสแล้วก็กิ๊บติดผมเดี๋ยวเราจะมาติดดูเลยนี่ติดได้จริงไหม เป็นไง อยู่นะอยู่เอ้ยไม่ตกสวยงามติดไว้เลยเดี๋ยวเรามาประกอบให้มันเป็นรูปเป็นร่างอย่างนี้ดีกว่าเนาะเคสของเราอันนี้ก็ต้องเป็นข้างหน้านี้อันนี้ก็ต้องเป็นอันนี้ เป็นเขียนโป๊ะๆ ในที่สุดเคสของเรา <laughs> ไม่จริงใช่ไหมไม่จริง ไม่ เราลองเอามือถือมาใส่ดีกว่า ใส่มือถือได้แต่กล้องอะ ส่วนตรงที่เราเว้นไว้ใช่ไหมปิดฟัง <laughs> ก็คืออันที่ถูกอะมีอยู่แค่อย่างเดียวที่ชาร์จตรงรู ดูชาร์จได้จริง โอ๊ย แม่งทำตั้งนานน่ะ เอาละค่ะเราก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับเคสมือถือแล้วก็กิ๊บติดผมของเรานั่นเองก็ใช้ได้จริงทั้งสองอันเลยเนาะไม่จริง ครั้งหน้านะคะเราจะมาลองอะไรกันอย่าลืมติดตามด้วยนะถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามไม่ว่าจะใน Facebook หรือ YouTube นะคะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย สนใจซื้อสแกนเลย